สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมหาชัยไอศกรีมชี้แจงโรงงานผลิตอยู่ที่ปทุมธานีไม่ใช่สมุทรสาครเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมจากกรณีพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เป็นจำนวนมากจากตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครก่อนแพร่กระจายไปอีกหลายจังหวัดสร้างกระแสความวิตกกังวลให้กับประชาชนเป็นอย่างมากล่าสุดมีผู้สอบถามไปยังเพจ Facebook ของมหาชัยไอศกรีมชื่อดังกันเป็นจำนวนมากถึงกรรมวิธีในการผลิตว่ามีความปลอดภัยมากน้อยเพียงใดและจะมีโควิด -19 ปะปนเข้ามาด้วยหรือไม่เพจ Facebook มหาชัยไอศกรีมจึงออกมาชี้แจงโดยโพสต์ภาพโรงงานผลิตไอศกรีมพร้อมระบุข้อความว่าเรียนลูกค้ามหาชัยไอศกรีมทุกท่านใน 3-4 วันนี้มีลูกค้าสอบถามมาเป็นจำนวนมากว่าไอศกรีมของเราผลิตจากสมุทรสาครหรือเปล่าเราจึงต้องแจ้งให้ทราบว่าโรงงานผลิตและออฟฟิศของมหาชัยไอศกรีมตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีมานานกว่า 25 ปีแล้วสินค้าถูกผลิตและส่งออกจากจังหวัดปทุมธานีเพียงที่เดียวเท่านั้นสถานที่ตั้งของโรงงาน 99/99 หมู่ที่ 6 ตำบลบางเดือถนนปทุมสายในอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี 12000 หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปผู้ใช้โซเชียลจำนวนหนึ่งเข้าไปแสดงความคิดเห็นโดยมีรายหนึ่งระบุว่าโอเคจะได้สั่งมากินอย่างสบายใจครับขณะที่อีกรายระบุว่าเข้าใจครับผมไปโตเกียวก็ไม่เคยเห็นขนมโตเกียวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ